ครับพี่อาร์ม
ครับ
ก็คือในสไตล์ช่องของจิตวิญญาณนะครับพี่อาร์มก็โดยส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็นการที่ผมไปหาเรื่องต่างๆจากในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับเอามาเล่าให้ฟังถูกไหมครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ
ซึ่งถามว่าเรื่องผีตัวเองมีไหมก็มีแต่ว่า
อืม
อาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนคนอื่นเขาส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบไปหามาอ่านมากกว่า
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยครับไอ้เรื่องเนี้ยที่ผมไปเจอมาครับพี่ยามผมคิดว่าเออผมชอบก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่ยาม
อืม ครับ อ่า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 ได้เลยได้เลยได้เลยครับ
ครับ ได้ครับพี่ยาม
อ่า
เรื่องเนี้ยครับมันเกิดขึ้นใน ประเทศทางฝั่งตะวันตกครับเอาเป็นสักประเทศหนึ่งกันแล้วกันครับพี่ยาม
อ่าครับ
คือเรื่องเนี้ยผมไปเจอมาเขาบอกว่า เออผมมา เกลียดภรรยาของผมจังเลย
อืม
ซึ่งถามว่าทำไมถึงเกลียดต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับพี่ยามก็คือเรื่องเนี้ยฮะมันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง
อืม อืมครับ
ซึ่งตอนที่เขาโพสต์เรื่องนี้ไว้อะครับเขาอายุประมาณสัก20กว่าๆเองเพิ่งจะเรียนจบมา แล้วด้วยความที่ตัวเองไม่เคยมีแฟนมาก่อนเลยครับก็อยากจะมีแฟนเนาะเป็นวัยรุ่นเริ่มทำงานแล้วก็อยากจะมีแฟนบ้างก็พยายามจะเอา โปรไฟล์ตัวเองครับไปใส่ไว้ในเว็บบล็อกต่างๆเพื่อที่จะได้แบบมีหญิงมาคุยจะได้คุยกันอะไรประมาณนั้น
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้พอเอาชื่อของตัวเองไปใส่ในเว็บบล็อกต่างๆครับปรากฏว่าไปได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็รูปร่างโปรไฟล์นะก็ดีเลยหน้าตาก็ดีด้วย พอได้คุยกันครับพี่ยามไม่กี่วันเองเขาบอกว่า เฮ้ยเขาอยากจะ ใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้จังเลยอ่ะ
ครับ
คือคุยกันยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำอ่ะคือรู้สึกว่าเหมือนรักแรกพบหรืออะไรทำนองนั้นเลยฮะอยากจะอยู่ด้วยกันมาก
อืม ครับ
เขาก็เลยไปคุยกับทางครอบครัวไปคุยกับคุณแม่บอกว่า เออแม่ผมอะอยากจะพาผู้หญิงอะมาอยู่บ้านเพราะว่าตอนเนี้ยผมมาเช่าบ้านอยู่
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผมอยากจะพาหญิงมาอยู่บ้านนะแม่จะโอเคหรือเปล่า
อืม
เขาก็คุยกับแม่เขา แม่เขาก็บอกว่า เออการใช้ชีวิตคู่อะมันไม่ง่ายนะ เพราะว่าแม่เคยผ่านมาก่อนการใช้ชีวิตคู่อะมันจะต้องมีการทะเลาะกันมีแบบ ปัญหาที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าตอนคบกันใหม่ๆอ่ะทุกอย่างมันอาจจะดีหมด แต่พอเราเริ่มคบกันไปนานๆนะครับไอ้นิสัยที่มันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันก็จะค่อยค่อยๆถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆอะครับพี่ยาม
อืมอืมครับ
แม่เขาก็เตือนบอกว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยยังจะอยากอยู่กับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าแม่เขาก็กลัวอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อาๆครับ
<coughs> ทีนี้ตัวของลูกชายก็โอ๊ยได้แม่ผมรับได้ผมชอบมากผมรักมากผมอยากให้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นแฟน
อืม
แม่ก็เลยอ่ะโอเคถ้าอยากได้งั้นแม่อนุมัติไป
อืม
ก็เลย ได้มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งในบ้านหลังเนี้ยครับให้พี่ยามแล้วก็คุณผู้ฟังนะครับลองนึกภาพว่ามันเป็นบ้านสองชั้น
อืม
เป็นบ้านไม้ทั้งหลังเลยแต่ว่าจะเป็นบ้านไม้ที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับพี่ยาม
อืม
ทีนี้พอ คุยกับแม่เสร็จเรียบร้อยครับก็พาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน เขาก็ใช้ชีวิตเหมือนคู่รักทั่วไปแหละฮะก็คุยกันกันหนุ่งกันหนิงอะไรกันไปซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ในบ้านนั้นอ่ะในช่วงที่อยู่ด้วยกันประมาณสัก6 เดือนเนี่ยก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันหนักหนาเกินกว่านั้นเลย
ครับ
ก็คือแบบว่า มันก็มีบ้างที่ทะเลาะกัน แต่ก็จะเป็นการทะเลาะแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบง้อกันวันหนึ่งก็หาย
อืม
ไม่ได้มีการทะเลาะหนักไม่ได้มีอะไรเลย ส่วนเรื่องนิสัยเสียๆครับพี่ยามเขาก็ยังไม่พบเจอกับ
อืม
ตัวเองนะว่าให้แฟนเขา มีข้อเสียยังไงนี่ยังไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ก็รู้สึกว่าสงสัยเรื่องที่แม่เคยพูดเนี่ย มันอาจจะ ไม่ได้เกิดขึ้นจริงหรอกผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนดีก็ได้ถูกไหม
อืมๆ อืม
ทีนี้ฮะมันมีอยู่วันหนึ่งครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็คือ ผู้ชายคนนี้เขาก็กลับมาจากทำงาน แล้วก็วันนั้นก็กลับมาที่บ้านก็ขึ้นไปกำลังจะเข้าไปอาบน้ำ
อือๆๆ
แต่ทีเนี้ยพอกำลังจะเข้าไปอาบน้ำนะครับปรากฏว่าแฟนตัวเองกำลังอาบน้ำอยู่ เขาก็อ๋อโอเคแฟนอาบน้ำเว้ยก็เดี๋ยวรอแฟนอาบน้ำเสร็จแล้วค่อยไปอาบก็ได้ แต่ว่าวันนี้หลังจากที่เขากลับมาแล้วพบว่าแฟนตัวเองอาบน้ำนะครับเขาบอกว่าเขาเหมือนได้ยินเสียงแฟนตัวเองอะ ผิวปากอยู่ในห้องน้ำด้วย
อืม
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่คบกันมา6 เดือนนะเขาไม่เคยได้ยินแฟนเขาผิวปากเลย
อืม
นี่เป็นครั้งแรกที่แฟนเขาผิวปากในห้องน้ำ
ครับ
และการผิวปากกันนั้นนะครับมันก็เป็นการผิวปากที่เหมือนคล้ายๆเป็นเพลงไหนสักเพลงหนึ่งซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยเมโลดี้มันเพราะมากๆอ่ะ
อาๆ
เขาก็ฟังดูแฟนเขาผิวเพลงอะไรซึ่งเมโลดี้มันเพราะมาก จน แฟนเขาผิวไปประมาณสัก5-6 วิ ก็หยุดลงก็เงียบเสียงก็เงียบไป
อา ครับ
อ่ะเขาก็ไม่ได้อะไรก็คิดว่าแฟนอาบน้ำผิวปากมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วคนมีความสุข
อืม
อาจจะไม่ได้ร้องเพลงอาจจะไม่ได้ทำเพลง อาจจะเรียกผิวปากโดยการแบบว่าแสดงความสุขของตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็กล่าวว่า
อืม
เดี๋ยวสักวันหนึ่งอ่ะต้องถามแฟนหน่อยว่าไอ้เพลงที่ผิวปากเนี่ยมันคือเพลงอะไรเพราะว่าเมโลดี้มันค่อนข้างเพราะมาก
อือๆๆ
แต่ว่าทีนี้หลังจากที่แฟนอาบน้ำเสร็จตัวเขาเองด้วยความเหนื่อยเขาเข้าไปอาบน้ำต่อ
อืม
แล้วก็ ลืมไอ้เรื่องเพลงที่แฟนผิวไปเลยกะว่าจะถามก็ลืมไปเลย
อืมๆ
ทีนี้พออาบน้ำเสร็จวันเวลาก็ผ่านไปครับพี่อาร์ม
ครับ
แฟนเขาเนี่ยก็เริ่มที่จะ ผิวปากบ่อยขึ้น
อา
ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เขาอ่านหนังสือนะแฟนก็จะมาผิวปากอยู่แบบในห้องครัวในห้องนั่งเล่น
อาๆ
หรือบางทีเวลาเขานั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่เนี่ยแฟนเขาก็จะผิวปากเป็นทำนองเมโลดี้เหมือนตอนผิวในห้องน้ำอ่ะ
อืม
จนเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันผิวปากเกินไปหรือเปล่าเหมือนพยายามทำลายสมาธิเราอ่ะ
อืมๆ
แต่ด้วยความที่ก็ไม่อยากทะเลาะกับแฟนเขา
ครับ
เขาก็เอาโอเคก็ไม่ได้คิดอะไรก็ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป แล้วก็ในทุกๆวันเนี่ยก็จะได้ยินเสียงแฟนก็ผิวปากอยู่แบบนี้ตลอด
อืม
จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งครับพี่ยาม วันนี้เขาเพิ่งกลับมาจากทำงานแล้วก็ ในที่ทำงานเนี่ยเขาก็มีเอกสารมาให้ช่วยดูหน่อยเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆแบบช่วงที่ต้องดูคดีอะไรเกี่ยวกับบริษัทนะครับ
อืม
ก็มีการส่งเอกสารมาให้ผู้ชายคนนี้ดู ผู้ชายคนนี้เขาก็ขึ้นไปบนห้องตัวเองในตอนกลางคืนก็ดูเอกสารดูอะไรเงี้ย ทีนี้มันก็เป็นเหมือนเดิมทุกๆวันครับก็คือในขณะที่เขากำลัง ดูเอกสารอยู่ฮะ
อืม
ปรากฏว่าเสียงผิวปากของแฟนเนี่ยมาอีกแล้ว
อืม
วี วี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 ดังมาจากข้างล่าง
อืม
ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าเฮ้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะคือไอเราก็เครียดกับงานอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแฟนยังมาผิวปากอย่างนี้อีกอ่ะ
ครับ เออ
วันนั้นเขารู้สึกว่าเขาตะบะแตกมาก
ครับ
เขาก็เลยเปิดประตูห้องลงมาเขาก็ตะโกนด่าแฟนเขาลงไปข้างล่างครับว่า เฮ้ยนี่เธอ จะผิวปากอะไรนักหนาเนี่ยช่วยเงียบๆหน่อยได้ไหมคนกำลังทำงานอยู่
อา
แฟนเขาก็ มองขึ้นมาแล้วก็ตะโกนด่ากลับมาบอกว่า ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันจะมีเสียงผิวปากได้ไงยังไม่ได้ผิวเลย
อืม อ้าว
ไอ้ผู้ชายคนนี้ก็แบบก็แหมก็ได้ยินอยู่ทุกวันน่ะ
เออเออๆ
หรือว่า ตัวของแฟนเขาอ่ะอาจ จะชอบผิวปากแต่ว่าเหมือนคนเราชอบทำอะไรมากๆบางทีมันก็อาจจะทำมาโดยไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืมๆ
ก็เป็นไปได้
ครับ
เขาก็เลยบอกแฟนเขาบอกว่า ช่วยเงียบๆก่อนนะอย่าเพิ่งผิวปากจะไปดูทีวีหรือจะเปิดเพลงอะไรก็ทำไปก่อนแต่อย่าเพิ่งผิวปากตอนนี้เดี๋ยวผมขอเคลียร์งานแป๊บเดียว
เออๆๆ
แล้วผู้ชายก็เดินกลับขึ้นห้องมา ก็มานั่งเปิดนู่นเปิดนี่ดูเอกสารของตัวเอง ทีนี้พอดูไปอีกแป๊บเดียวครับปรากฏว่าเสียงผิวปากมาอีกแล้วครับพี่อาร์ม
อืม
วีวีวีมาอีกแล้วเสียงเดิมเลย เขาก็เอ้ยทำไมพูดไม่ค่อยฟังแล้วก็ด้วยความโมโหมากตะบะแตกทีนี้เดินลงมา
อืม
ตะโกนด่าภรรยาแบบหยาบคายเลยครับพี่อาร์มว่า
ครับ
จะผิวอะไรนักหนาเนี่ยคือฉันก็ทำงานอยู่
อืมๆ
ตะโกนด่าเสียหาย
อืม
จนวันนั้นนะครับพี่ยามก็คือ ตัวของแฟนเขาอะก็เหมือนกับงอนแล้วก็ออกจากบ้านไปเลย
อืม โอ้โฮครับ
ตอนนั้นเขาไม่สนใจแล้วเขาคิดว่าเอ้ยอย่างน้อย ก็บ้านก็เงียบไปสักพักนึงแล้ววะ
เออ
ก็เลยกลับมาในห้องตัวเองเคลียร์งานเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย วันนั้นกว่าจะได้นอนเนี่ยก็ดึกอยู่เหมือนกันกว่าจะได้นอนก็ประมาณสักช่วงตีสองตีสาม
อา
ด้วยความเหนื่อยเขาก็นอนหลับไป ทีนี้พอตื่นเช้าขึ้นมาตัวเองก็ต้องไปทำงานใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้พอตื่นมาเริ่มมาลมเย็น ก็เลยคิดถึงเรื่องที่เขาด่าภรรยาเมื่อวานว่าเฮ้ย เราทำเกินไปหรือเปล่าวะ
อืม
เราพูดแรงเกินไปไหมคือ กลับบ้านไปจะง้อภรรยายังไงดีอ่ะคือก็เพิ่งจะสำนึกผิดแต่ว่าด่าแรงไปจริง
ครับ
ๆก็โอเคเดี๋ยวกลับไปค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
อา
พอทำงานทำอะไรให้เสร็จปุ๊บ ก็กลับบ้านไปในช่วงค่ำๆ ทีนี้พอไปถึงบ้านนะปรากฏว่า แฟนยังไม่กลับมา
อา
แฟนตัวเองยังไม่กลับมา เขาก็คิดว่าสงสัยคงยังไม่เลิกงานหรอมั้งเดี๋ยวก็สักพักก็คงจะมาแหละ
อืม
เขาก็เดินเข้าไปในบ้านอาบน้ำอาบอะไรให้เรียบร้อยขึ้นไปรอบนห้อง ทีนี้ด้วยความกังวลใจครับก็แบบ เราจะเริ่มง้อด้วยวิธีไหนดีว่าจะ พาไปเที่ยวดีไหมหรือจะพาไปกินอาหารอร่อยอร่อย
อืมๆ
พยายามจะคิดทุกวิถีทางในการง้อผู้หญิง
ครับ
ระหว่างที่กำลังคิดอยู่ปรากฏว่าได้ยินเหมือนเสียงตะหลิวมันกระทบกระทะอยู่ข้างล่างครับเนี่ย
อืมๆ
ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ เขาก็เฮ้ย แฟนมาแล้วเว้ย
อา
ก็เลยเดินลงไป ไปเปิดประตู
ครับ
ก็เปิดประตูหน้าห้องลงไปแก๊กแก๊กแก๊กเปิดลงไป
อืม
ทีนี้สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือหลังจากเปิดประตูไปเนี่ย เขาได้ยินเสียงผิวปาก
อืม
เป็นเมโลดี้แบบเดิมๆเลยก็คือ เหมือนเดิม
อืม
เขาก็เฮ้ย ว่าแฟนกลับมาแล้วอ่ะ เสียงนี้เป็นเสียงแฟนแน่นอนแฟนกลับมาแล้วก็เลยเดินลงบันไดไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
มองเข้าไปในห้องครัว ก็เห็นว่าเป็นตัวของแฟนเขาจริงๆที่กำลังเหมือนกำลังทำกับข้าวอยู่เอาตะหลิวก็แก๊กก็แก๊กอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็เลยคุยกับแฟนเขาบอกว่าเธอ วันนี้ผิวปาก เพราะจังเลยนะ
อา
เพลงอะไรหรออยากรู้จังเลยอ่ะ ด้วยความที่อยากง้อแฟนเนาะ แต่แฟนพอได้ยินแบบนี้ก็หันกลับมาแล้วก็บอกว่า นี่ฉันบอกคุณกี่รอบแล้วว่าฉันไม่ได้ผิวปาก
เออ
นี่คุณยังหาเรื่องฉันไม่เลิกอีกแล้วเนี่ย ฉันไม่ไหวกับคุณแล้วนะ
เออ
อ๋อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เขียนว่ามันเพราะดีแต่ว่าถ้าคุณอยากจะสร้างเสียงเพลงหรือเสียงดนตรีเนี่ยคุณเปิดเพลงดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องคอแห้งผิวปากไง
อาๆ
แฟนเขาก็ตะโกนกลับมาอีกว่าก็ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ผิวปากไม่ได้ผิวปากถ้าคุณยังเป็นอย่างนี้อยู่อ่ะ เราไม่ต้องมาคุยกันเลยดีกว่า
อืมๆๆ
แล้วผู้หญิงก็หันหลังกลับไปแล้วก็ ทำกับข้าวต่อก้องแก้งก้องแก้ง ผู้ชายก็เอ้ยสงสัยแฟนคงยังไม่หายโกรธมั้ง
อืม
ก็เดินหันหลังกำลังจะขึ้นกลับที่ห้องตัวเอง ทีนี้ พอหันหลังกำลังจะเดินขึ้นไปเท่านั้นแหละปรากฏว่าเสียงผิวปากมาอีก
อืม
เป็นเสียงเมโลดี้เหมือนเดิม ตอนนั้นเขาบอกว่าเหมือนสติหลุด
อืม
คือก็แค่การผิวปากอะทำไมต้องโกหกด้วยว่าไม่ได้ผิวปาก
อืม
ที่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่แบบก็บอกมาว่าผิวปากแค่นั้นอะ คือตอนนั้นเหมือนสติหลุดมาก
ครับ
หันหลังเดินลงมาได้พี่ยาม
อืม
ไปหยิบกระทะเหล็กที่มันแขวนอยู่ในห้องครัว
เออ
ฟาดไปข้างหลังตัวของภรรยาเขาทีหนึ่งบักเข้าไปให้
โอ้โฮ อา อืม
ทีนี้ด้วยความแรงของการฟาดนะครับทำให้ภรรยาที่กำลังยืนทำกับข้าวอยู่อะ
ครับ
หน้าเขาอะไป กระแทกกับเคาน์เตอร์ของ เตาแก๊สนะครับ
เออๆ
ที่เป็นอิฐอะกระแทกปึ๊กทีนึงแล้วตัวก็หงายหลังลงไป
อืม
ทีนี้ตัวของสามีเนี่ยด้วยความที่โมโหแบบสุดขีดอะก็ลงไปซ้ำเอากระทะฟาดไปสามอีกสี่ทีปักปักปัก
อื้อฮือ ครับ
จนภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือปากของแฟนเขาครับด้วยความที่อาจจะกระแทกกับเคาน์เตอร์แรงมากหรือว่าอะไรก็ไม่รู้ฮะ
ครับ
คือริมฝีปากล่างอ่ะ มันฉีกอ้ามาจนถึงเกือบถึงลูกกระเดือกอะฮะ
อืม ครับ
แล้วหัวเนี่ยมีแต่เลือดเต็มไปหมดเลยเป็นรอยทุบรอยตีอ่ะแล้วเลือดก็ไหลเต็มพื้นห้องครัวไปหมดเลยอะ
อา ครับ
พอเขาตีไปได้ประมาณสัก3-4ทีเนี่ยเขาเริ่มเหมือนได้สติขึ้นมาแบบเฮ้ย กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ทำไมกูต้องทำแบบนี้ด้วยวะก็แค่แฟนแบบผิวปากอะไรแค่เนี้ย
อืม
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ
อืมๆ
โอ้โหทีนี้เริ่มเรื่องใหญ่ละ
ครับ
คือตัวเองกลายเป็นฆาตกรไปแล้วอ่ะพี่ยาม
เออนั่นสิ อืม
เขาก็เครียดมากเลยตอนนั้นแบบ เอาไงดีว่าจะเอาศพไปไว้ที่ไหนดีก็นั่งคิดอยู่ในห้องตัวเองทั้งคืนครับตรง ไอ ห้องรับแขกอะนั่งคิดทั้งคืนเลยว่า ถ้าเกิดว่าไปบอกตำรวจ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นฆาตกรอย่างเงี้ย โหต้องโดนจับติดคุกแน่เลยว่ะ
อืม
หรือว่าถ้าจะเอาศพไปฝังข้างบ้านอะ โหถ้าข้างบ้านเห็นโดนแจ้งตำรวจก็ติดคุกอีก
อืม
แต่ว่า ถ้าจะเก็บไว้อย่างนี้มันก็กระไรอยู่แต่มันก็ต้องมีกลิ่นศพกลิ่นอะไรเงี้ยยังไงชาวบ้านก็ต้องรู้อยู่ดี
ครับ
แต่เขาบอกว่าเขารักแฟนเขามานะเขาไม่อยากห่างจากแฟนเขาเลย
ครับ
จนใช้เวลาคิดแบบนี้อยู่ประมาณสัก3 วัน
อืม
เขาก็ไม่ได้ออกไปทำงานเลยนะพี่ยาม จน เขาเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องบอกใครสักคนหนึ่งแล้ว คือมันอึดอัดมากอะต้องหาที่ลงสักที่หนึ่ง
อืม
ก็เลย เอาเรื่องนี้มาพิมพ์ไว้ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
บอกว่า เนี่ยอันนี้คือเรื่องเล่าอันนี้คือเรื่องของผมที่ผมอยากจะเล่าให้พวกคุณฟังแต่ว่า แฟนผมก็ตายมาได้3 วันแล้วนะ
อา
แต่ว่าในตอนที่ผมกำลังพิมพ์เรื่องนี้อยู่อ่ะ ผมยังได้ยินเสียงผิวปากอยู่เลย
ยังอีก เออ
เรื่องประมาณนี้ครับพี่ยาม
โอ้โฮ เดี๋ยวนะแล้วไอ้เสียงผิวปากมันมาจากไหนอะ
ครับ
เออไอเสียงผิวปากเจ้าปัญหาเนี่ย
ไม่รู้ฮะ ครับ
โห อย่างโหดคือสุดท้ายแล้วอ่ะ คือสามีเนี่ยที่ฆ่าภรรยาตัวเองเนี่ยเพราะความรำคาญหรือว่าโมโหไอ้แค่เสียงผิวปากนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ไอเสียงผิวปากเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
ครับ
โอ้โห
อืมอันนี้คิด
ใจร้าย
ได้สองแบบนะครับพี่ยาม
เออ
ก็คืออย่างแรกเลยผู้ชายอาจจะได้ยินเสียงผิวปากจริงๆแต่ว่ามันอาจจะมาจากอาการประสาทหลอนของตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังๆอาจจะทำงานหนัก
อืม อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงหูแว่วว่าได้ยินคนผิวปากอะไรเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งแฟนเขาก็บอกเองนะว่าเขาก็ไม่ได้ผิวปากนะแต่มันอาจจะเป็นอาการประสาทหลอนของผู้ชายเองหรือเปล่าที่
อืม โห แต่มันบ่อยมากเลยนะ
ครับ
โอ้โห คือถ้าหลอนนี่อาการหนักเยอะมากอะนะ
ก็ถือว่า ครับถือว่าผู้หญิงก็ซวยไป
อืม ซวยไป
ซวยไป
แล้วสรุปผู้ชายติดคุกไหม
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ยาม
เออ โธ่
เรื่องมันจบไปแค่นี้ครับ
โอ้ยไม่น่าจะรอดหรอก โหฆ่าคนตายขนาดนั้นน่ะ น่ากลัวน่ากลัวเหมือนกันโหดมากเนี่ยมีคุณหนูนาบอกว่าอย่างโหดเลยอะ
ครับครับ
เออนะฮะ
อื มครับครับ
อ๋อ อ๋อโอเคมากวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากเลยคุณอาร์ตมีอะไรอยากจะฝากฝังเอ้ยฝากเฉยๆก็ได้มีอะไรอยากจะฝากไหมมีอะไรอยากจะฝากไหมเออ
อ๋อได้เลยครับก็
ครับ
ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับแล้วก็ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องอาณาจักรผีของพี่ยามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับผมประมาณนี้ครับพี่ยาม
อืมอืม ครับ โอ้โหฝาก คุณอาร์ตด้วยก็ได้ <laughs> แต่คุณอาร์ตนี่ช่องคุณอาร์ตก็คนตามเยอะอยู่เหมือนกันก็เคยแอบไปแบบเข้าไปฟังบ้างอะไรบ้างหมายถึงว่าฟังย้อนหลังอะนะ
ครับครับ
อืมก็มีบ้าง
อ๋อขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ยาม
ครับวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตจิตวิญญาณมากๆนะเดี๋ยวโอกาสหน้ายังไงอาจจะต้องมีการรบกวนใหม่นะฮะ
อ๋อได้ครับยินดีครับยังไงขอบคุณพี่ยามแล้วก็ทางช่องด้วยนะครับที่
ครับ ครับ
ให้เกียรติเชิญมาเล่าครับ
ครับผมขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ